ยินดีต้อนรับสู่หาดแสนต่อ ฟรีครับ จุดกางเต็นท์ฟรี ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ หาดแสนต่อ ด้านไกลเป็นเกาะนะครับนั่น นู่นจะมีเกาะ ด้านนู้นเป็นภูเขานะครับ มีควายเยอะมาก ฝั่งนู้นจะเป็นเขื่อนสิรินธรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปนู่น ไปตรงเขื่อน ตอนนี้เข้ามาตรงสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับผม เดี๋ยวไปชมสกายวอล์ค เขาเคยมาเที่ยวนึงแล้ว ตอนนั้นยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังเห็นบ่แล้ว ด้านในครับผม ติดตามครับผม go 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 โอ้มีเจ็ตสกีแล่นอยู่นู่น นู่นครับ ทุ่น ลอยน้ำ โรงงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยว ไปทางสิรินธรนะครับ สองสามเก้าหก
เตรียมไปออกไปเส้นสิรินธร
เขาก็ต้องไปเซ็นของเตรียมนี่
ผมเตรียม ไป แถวอำเภอสิรินธร ถ้าลงไปก็ตรง
นี่ ช่องเม็กตรงไป น้ำตกห้วยทรายใหญ่ บ่เคยไปเลยน้ำตกห้วยทราย มันอยู่ใส่ นี่เหรอ เจ้าของนี่หลุด
สร้างโรงเห็ดแน่
ตอนนี้เราเดินทางมาที่หาดแสนตอนะครับผม เรามา survey จุดกางเต็นท์นะครับ โอ้ ทางเขา ยินดีต้อนรับสู่หาดแสนตอ โอ้ วิวดีนะนี่ โอ้โห โอ้ มีอาคารของ เทศบาลหรือเปล่า
นี่จะเทศบาล
ห้องน้ำ
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
หาดแสนต่อ ฟรี ฟรีครับ จุดกางเต็นท์ฟรี เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ หาดแสนต่อ ลานกางเต็นท์นะครับผม ลานนี้ฟรีนะครับ บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร โอ้ น่ามากางเต็นท์มากนะครับ ด้านนู้นเป็นภูเขาครับ เดี๋ยวมีโอกาส ต้องมากางเต็นท์ที่นี่ให้ได้นะครับผม มา survey ก่อนนะครับผม เดี๋ยวว่างๆ เรามากางเต็นท์กันที่นี่ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ หาดแสนต่อ ด้านไกลเป็นเกาะนะครับนั่น นู่นจะมีเกาะ ด้านนู้นเป็นภูเขานะครับ มีควายเยอะมาก ฝั่งนู้นจะเป็นเขื่อนสิรินธรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปนู่น ไปตรงเขื่อน เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าหน้าที่คนแถวนี้นะครับผม ว่าตรงนี้เขาให้กางเต็นท์หรือเปล่า ตรงนี้เพื่อนให้กางเต็นท์อยู่ป่ะครับ เป็นกางเสียเงินหรือฟรีอะครับ อ๋อ แล้วถ้าเข้าห้องน้ำนี่ไปเข้าไซอะครับ อ๋อมาเข้านี่ก็ได้ คนมากางหลายป่ะครับ อ๋อครับ โอ้เราสามารถกางได้แล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับผม พิบูลมังสาหารตรงไป หล่อไง ตอนนี้เข้ามาตรงสกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับผม เดี๋ยวไปชมสกายวอล์คเขาเคยมาเที่ยวนึงแล้ว ตอนนั้นยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังเห็นบ่แล้ว ด้านในครับผม ติดตามครับผม go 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 เดี๋ยวห้องพามาชมสกายวอล์คเขื่อนสิรินธร อาคารสิรินธานประภากรทางเข้า โอ้เข้าห้องน้ำก่อนครับ มีร้านกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวไปกินกาแฟ มีคุณลุงว่าป้ามาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ ครั้งก่อนมาตรงนี้ยังทำอยู่นะครับ ตอนนี้หญ้าสีเขียวแล้ว ด้านนี้สามารถลงไปได้นะครับ
หืม โน่นโซลาร์เซลล์
เป็นตะแกรงนะครับเนี่ย ตะแกรงเหล็ก แล้วก็จะมีกระจก สกายวอล์กชมสวน โอ้นู่นด้านนู้นก็มีการ ทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มาปั่นจักรยานได้ครับเนี่ย โรงงานพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ โอ้ด้านหน้าเรานู่น จะมีทุ่นลอยน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ โอ้ เดิน เดิน ไม่สูงมากนะครับ ก็มีเจ็ตสกีแล่นอยู่นู่น นู่นครับ ทุ่น ลอยน้ำ โรงงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับ จะเป็น ทุ่นที่มีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสิรินธรนะครับ ด้านนู้นจะเป็น เขื่อน เป็นสันเขื่อน กระจกครับผม
ไม่มานั่น ไปไป
นี่อีก มีกระจกอยู่สามที่ กรุณาถอดรองเท้า สิบห้าคน ห้ามปีน โอ้ ตรงนี้ต้นพยุงนะครับ ต้นพยุง โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะ เดินออกไปแล้ว เดี๋ยวไปหากาแฟกิน มีร้านกาแฟด้วย สวนหญ้าสีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองจากร้านกาแฟนะครับ ไปที่สกายวอล์ค
คือไม่ใช่ว่าออกแบบได้เลยต้อง ต่อ